โดดเด่นมาก ก็อต อิทธิพัทธ์ ริชชี่ ควงคู่หวานรับรางวัลแห่งปี หลังจากเปลี่ยนสถานะจากคู่จิ้นมาเป็นคู่จริง และเปิดตัวคบกันอย่างเมื่อปีที่แล้ว ดูเหมือนว่าคู่ของก็อตและริชชี่ก็มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้แฟนๆได้ฟินกันเรื่อยๆ แถมทั้งคู่ยังคลั่งรักกันแบบหนักมาก ล่าสุดทั้งก็อตและริชชี่ได้รับรางวัล Gas Award สองพันยี่สิบเอ็ด รับรางวัลคู่ขวัญแห่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด บอกเลยทั้งคู่นั้นมาในชุดสีชมพูสุดหวาน และละมุนเหมาะสมกับรางวัลในครั้งนี้มาก พร้อมกับถ่ายแบบคู่รับรางวัลที่ได้รับ บอกเลยว่างานนี้บรรดาแฟนคลับ แฮชแท็ก ริชชี่ที่แปลว่าแฟนก็อต ฟินจิกหมอนขาดกันเป็นแนวนอนแน่ค่ะ หลังจากนั้นต่างก็มีบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักกันเพียบ ไม่ว่าจะเป็นสวยหล่อคู่สร้างคู่สมจริงๆ น่ารักที่สุดเลยค่ะ วันประกาศรางวัลไม่ได้ไปรับโดดเด่นมากเลยคู่นี้ ริชชี่ลุคนี้แซบเล็กน่ารักมากเลยค่ะ โหน้องสวยมาก